นะคดีนี้เป็นคดีใหญ่นายกรัฐมนตรีแพทองธารภูมิธรรมใครต่อใครเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นคดีนี้มันไปไม่รอดหรอก นะชื่อทนายชูชาติเป็นทนายของบอสมีนไปโพสต์ทำนองว่าเดี๋ยวสภาทนายจะถอนใบอนุญาต นะสภาทนายจะ ดำเนินคดีมันญาติ ทนายเดชาดอเด็กก็มีคนเดียวทนายเดชา ผมอยากจะกราบเรียนนะครับว่าทนายชูชาติทนายผู้ต้องหาคดีดิไอคอนนะครับ เอาตัวให้รอดก่อน นะเอาลูกความออกจากคุกให้ได้ก่อน นะครับนะเอาลูกความออกจากคุกให้ได้ก่อนจะมาถอนใบอนุญาตผมนายกสภาทนายความหรือประธานคณะกรรมการมัญญาติเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจในการจะไปถอนอำนาจถอนถอนมัญญาติใคร เขาต้องไปแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับสามคนนะกว่าจะตั้งเรื่องกว่าจะอะไรต่างๆต้องอิสระไม่ใช่ว่านายกสภาทนายความหรือประธานคณะกรรมการมัญญาติอยากจะถอนใบอนุญาตใครก็ได้ นะ ยกหูโทรศัพท์คุยกับพรรคพวกแล้วถอนใบอนุญาตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ นะคณะกรรมการมัญญาติเนี่ยเขาเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายถ้าไปทำอะไรที่กลั่นแกล้งผู้อื่นนะสมมุตินะก็ถูกดำเนินคดีอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะและสภาทนายก็ไม่ใช่ว่าเออเรามีอำนาจเป็นนายกอยากจะถอนคนนั้นถอนคนนี้มันทำไม่ได้นะครับมันเกินหน้าที่ นะครับนะเพราะฉะนั้นทนายความชูชาติทนายความของเอ่อผู้ต้องหาคดีดิไอคอนคือบอสมินไปเอาตัวให้รอดช่วยเหลือลูกความออกจากคุกให้ได้ก่อนศาลไม่ให้ประกันตัวยังมาโพสต์ข่มขู่คราวที่แล้วก็ข่มขู่อัยการ นะข่มขู่ทนายข่มขู่สื่อมวลชน นะครับ นะเก่งเหลือเกินนะนะครับเก่งเหลือเกินจะฟ้องคนนั้นคนนี้เอาตัวให้รอดก่อนนะครับ แล้วสำหรับผมเนี่ย คณะกรรมการมัญญาติหรือสภาทนายความจะลงโทษหรืออะไรต่างๆก็เต็มที่เลยนะครับ นะผมไม่ซีเรียสอะไรนะครับ นะผมเองก็อายุหกสิบกว่าแล้วแต่จะลงโทษข้อหาอะไรโกงลูกความนะผมก็ไม่ได้โกง นะครับอย่างมากก็เรื่องของการจัดรายการผมก็ถือว่าผมเป็นสื่อมวลชนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมอยากจะจัดรายการอะไรก็เป็นเรื่องของผมใครไม่พอใจก็ไปฟ้องเอา นะครับฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายก็ว่าไปแต่ผมมองว่าเรื่องมรรยาททนายความเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างๆในสงฆ์ในศาล นะครับถ้าจะมาตีความจะมา ลงโทษมรรยาท ตักเตือนอะไรต่างๆมันก็ต้องดูว่ามันมีช่องทางอย่างนั้นหรือเปล่า นะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากทนาย ชูชาตินะครับเอ่อเอาเอาตัวให้รอดช่วยเหลือลูกความได้ก่อน อย่าเที่ยวมาหาเรื่องกับผมนะครับผมก็เป็นทนายให้ผู้เสียหายนะผมเห็นใจผู้เสียหายคุณเห็นใจผู้ต้องหา ลูกความคุณได้ไปเท่าไหร่ล่ะ ได้เงินได้ทองกันทั่วหน้านะครับแต่ว่าปรากฏว่าลูกความผมเนี่ยผู้เสียหายเนี่ย นะครับเสียเงินเสียทองกันเป็นสองหมื่นห้า สองแสนห้าเป็นล้านเป็นอะไรต่างๆนะผมกับต้นอ้อก็ช่วยกันรวบรวมผู้เสียหายไว้ ก็มากมายพอสมควรนะ นะครับเฉพาะในกลุ่มไลน์ก็สี่ห้าร้อยคน แล้วของผมอีกตั้งเยอะตั้งแยะจดชื่อจดเบอร์โทรศัพท์ไว้เยอะแยะมากมาย หลายคนก็ถึงขนาดซึมเศร้า หลายคนก็คิดขนาดฆ่าตัวตายหลายคนก็หมดเนื้อหมดตัวกันไปหลงทางนะครับ หลงทางเสียเวลานะครับหลงดิไอคอนก็เสียอนาคต นะแล้วก็ไปหลงเชื่อคุณ ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย นะครับเนี่ยการไปลงทุนกับดิไอคอนเนี่ยเป็นการขยันผิดที่หรือเปล่าล่ะ นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะช่วยเหลือทางผู้เสียหายอย่างเต็มที่ ถึงแม้สภาทนายความนายกสภาหรือใครจะใครออกมาจะถอนใบอนุญาตผมอะไรต่างก็ไม่เป็นไร มีใบอนุญาตแล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ก็จะมีไปทำไมและอายุหกสิบกว่าและความจำเป็นในการว่าความมันมีน้อย นะครับถอนใบอนุญาตพักใบอนุญาตก็ยังให้คำปรึกษากฎหมายได้จัดรายการได้ทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าความไม่ได้ นะ ใครเดือดร้อนก็ยังให้คำปรึกษาได้เหมือนเดิมเป็นพี่เลี้ยงเป็นรายได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับฝากทนายชูชาติว่าอย่ามาข่มขู่ผมผมไม่ได้กลัวคุณเลยคุณไปเอาเรื่องของคุณดีกว่า นะตอนนี้ระยะหลังๆนี่ก็ทนายความของทางบอสพอ ทนายความ ดิไอคอน เขาก็ทำหน้าที่ของเขานะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ นะทนายความบอสพอเขาก็ทำหน้าที่ของเขาน้องคนนี้อายุสามสิบห้าปีเนี่ย เขาก็รับคำสั่งรับออเดอร์มาจากบอสพอแจ้งความจับคนนี้ร้องเรียนคนนั้นคนนี้ออเดอร์หนึ่งออเดอร์ สองออเดอร์สามออเดอร์สี่ก็ก็เป็นหน้าที่ของเขา นะครับแต่ผมจะอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับนะกรณีของทนายความของบอสพอ นะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์ทุกวันออกสื่อทุกวันเนี่ย หลายๆคนเขาถามว่าเอ๊ะเขาจับคนนั้นจับคนนี้แล้วเนี่ย มันจะมีผลต่อรูปคดีไหม นะครับเดี๋ยวจะให้ความรู้นะครับ นะครับนะครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักนิดนึง นะครับขออนุญาตแชร์นะครับเอ่อแป๊บเดียวนะครับอืม อืมนะครับนะ นะครับขออนุญาตแชร์แป๊บ อืม อืมนะครับ แป๊บเดียวนะครับแชร์แป๊บเดียวนะฮะมันจะได้มีคนดูเยอะๆอืมนะครับดูเยอะๆ พี่น้องประชาชนจะได้ความรู้ได้ประสบการณ์นะครับนะครับ นะนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่านะครับอืม คือการที่ทนายความบอสพอเนี่ย นะครับเอ่อแถลงข่าวข่มขู่ว่าจะแจ้งความคนนั้นจับคนนี้ มันมีผลอะไรต่อรูปคดีบอสพอไหม ครับความเชื่อของทนายความของผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าแจ้งความจับไอ้พวกแม่ข่ายแล้วมันจะตัดตอน ผมคิดเอาเองนะมันจะตัดตอนไปว่าเอ้าไอ้คนกระทำความผิดนี่คือแม่ข่ายไปหลอกลวงประชาชน ไม่ใช่บอสพอไม่ใช่บอสสิบห้าคน เขามองแง่นี้ว่าสามารถที่จะตัดตอนเอ่อเหมือนเอาเอาคัดเอาคัดนะ นะครับเอาคัดเอาลง นะครับมาก็ไม่ถึงไม่ถึงตัวบอสพอล บอสพอลก็หลุดหลุดคดีก็ลอยนวลก็ออกจากคุกได้ ผมว่าเขาเขามองอยู่แค่นี้ เขามองว่าอะไรบริษัทเอ่อดิไอคอนเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างชอบโดยกฎหมายมีใบอนุญาต มีมีนั่นมีนี่อะไรต่างๆนะครับนะก็ไม่ต้องรับผิดชอบผมผมว่าเขามองอยู่แค่นี้เขาคิดอยู่แค่นี้ ว่าถ้าจับแม่ข่ายหมดแล้วแม่ข่ายมีเป็นแสนคน ฟังจากเขาพูดนะ สมมติว่าเขาไป แจ้งความจับหมดหนึ่งแสนคนแล้วเนี่ยเท่ากับพวกนี้คือผู้กระทำความผิดนะครับบอสพอลเนี่ยไม่ใช่ผู้กระทำความผิดคนที่กระทำความผิดคือแม่ข่ายผมว่าเขามองเขาเขาเขามองอยู่แค่นี้ นะครับเขามองอยู่แค่นี้ว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดบริษัทซื้อมาขายไปนะมีคนมาก็มาซื้อกาแฟเขาซื้ออาหารเสริมพอซื้อไปแล้วขายไม่ได้ จะมาให้เขารับผิดได้ไงนะครับนะผมมองว่าเขามองอยู่แค่นี้ นะครับแต่ตำรวจเขาไม่ได้มองเหมือนกับทนายของบอสพอลตำรวจเอ่อตำรวจเขามองยังไง ตำรวจเขามองว่าเฮ้ย มันเริ่มต้นมันก็โกหกมันหลอกลวงแล้ว เริ่มต้นก็ไป จ้างพิธีกรจ้างสื่อจ้างโซเชียลโฆษณาหลอกลวง ให้คนมาเรียนออนไลน์จะพัฒนาฝีไม้ลายมือใครอยากรวยอยาก เรียนออนไลน์เก็บเงินถูกๆแปดสิบเก้า แปดสิบเจ็ดบาท หลังจากนั้นก็หลอกลวงมานั่งฟังการอบรมสัมมนา นะ พอหลังจากนั้นก็มีทีมเชิดทีมหลอกลวงแล้วก็หลอกลวงไปได้เงินทองพอได้เงินได้ทองเสร็จ ก็ส่งเสริมให้คนที่มามาเปิดบิลนั้นก็หลอกลวงกันไปหลอกไปเรื่อยๆหลอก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 ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นะครับหลอกไปเรื่อยๆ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 ตำรวจเขามองแบบนี้เป็นลักษณะลูกโซ่ เพราะฉะนั้นมุมมองทางด้านกฎหมายระหว่างตำรวจกับทนายความของบอสพอห้ามเลย พี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ดังนั้นเนี่ย นะการที่ทนายความบอสพอเขาจะไปแจ้งความแม่ข่ายแจ้งความนางฟ้าที่ออกรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้แจ้งความอะไรกบไมโครอะไรอะนะผมก็ไม่ได้ดูหรอกดูใน TikTok สั้นๆนะครับนะเขาจะแจ้งความสองคนเนี้ยตีเนียนตีเนียนเป็นผู้เสียหาย มาชุบตัวมาฟอกตัวในรายการโหนกระแสผมก็มีโอกาสได้คุยกับคุณหนุ่มกรรชัยเมื่อวานนี้นะครับก็อยากจะกราบเรียนนะครับคนที่ไปออกรายการโหนกระแสเนี่ย แบบที่คุณหนุ่มกรรชัยพูด นะบางคน บางคนเขาบางคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย หนูไปออกรายการโหนกระแสผมไปออกรายการโหนกระแสผมจะฟอกตัวและจะทำให้กลายเป็นคนดีเหมือนกับกรณีนางฟ้ากับหรืออะไรกบ ไมโครอะไรต่างๆเนี่ย ก็คิดว่าเอ้ย ตัวเองเอ่อจะได้รับการฟอกตัวจากรายการโหนกระแสแล้วรอดคุกรอดตารางคุณหนุ่มกรรชัยบอกไม่ใช่นะประชาชนจะตัดสินเองตำรวจจะตัดสินเองศาลจะตัดสินเองว่า เออคุณเป็นคนดีหรือไม่ดีอย่างไรรายการโหนกระแสไม่ได้ฟอกใคร นะผมขออนุญาตอธิบายแทนคุณหนุ่มนะคุณหนุ่มก็โทรมาหาผมบ่อยก็แบบฝากพี่เดช่วยประชาสัมพันธ์ว่าโหนกระแส ไม่ใช่ที่ฟอกตัวสำหรับใคร นะครับนะ คนจะดีจะชั่ว อยู่ที่ตัวเขา นะครับคุณมานั่งออกรายการนะคุณหนุ่มก็เป็นพิธีกรซักถามเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงแม่ข่ายน้องฟ้านางฟ้าเนี่ยก็เป็นแม่ข่ายเข้ามาเล่าวิธีการหลอกลวงว่าหลอกลวงอย่างไรทำอย่างไรดิไอคอนทำอย่างไรมีวิธีการดำเนินธุรกิจอย่างไรกบไมโครก็เหมือนกันก็มาเปิดประเด็น ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าดิไอคอนมีวิธีการ หลอกลวงหรือทำธุรกิจอย่างไร นะครับถึงแม้เขาจะเคยขึ้นเวทีเป็นแม่ข่าย ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องถูกดำเนินคดี นะครับนะมันจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับการที่พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะดำเนินคดีใครเนี่ยเขาก็ต้องดูเป็นรายๆไป นะครับอย่างนางฟ้ากับกบเนี่ยอ่ะเขาก็เป็นแม่ข่ายแต่เขาไปไปพบพนักงานสอบสวนไปให้ข้อมูล นะนะครับให้ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน นะครับว่าเนี่ยเขาเป็นแม่ข่ายมีข้อมูลเขาก็เป็นพยาน นะครับตำรวจเขาก็ กันไว้เป็นพยานก็ได้ ไม่จำเป็นต้องดำเนินคดีครับ และอย่างที่ทนายบอสพอบอกว่าโอ้โห นะแม่ข่ายมีเป็นแสนคนเพราะสมาชิกของเรามีตั้งเท่าไหร่หกเจ็ดแสนคน นะแจ้งความแม่แจ้งความจับแม่ข่ายหนึ่งแสนคน นะคุณอยากจะไปแจ้งความก็แจ้งความได้เป็นสิทธิของทนายความในการต่อสู้คดี นะครับแต่พนักงานสอบสวนจะดำเนินคดีหรือไม่ก็ เป็นเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวน และแสนคดีคุณคิดว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ นะกว่าจะ แสนคนผู้ต้องหาแสนคนจะใช้เวลาเมื่อไหร่จะสอบสวนเสร็จนานมาก นะครับ นะครับแล้วก็สุดท้ายจะสั่งฟ้องไหมก็เป็นดุลพินิจ จะสั่งฟ้องไม่ฟ้องเขาต้องดูจากพฤติการต่างๆนะคนที่มาเป็นแม่ข่ายอาจจะไม่ถูกดำเนินคดีก็ได้ผมเล่าให้ฟังผมเคยทำคดีแชร์ลูกโซ่ เมื่อสามสิบกว่าปีมาแล้วเป็นคดีดังเลยออกข่าวไปเดือนอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเคยพูดซ้ำๆหลายครั้งนะ ติดคุกกันคนละแสนปีมีลูกความของคนเดียวที่หลุดคดีมาเพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องมีแต่ชื่อเป็นกรรมการแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็รอดคดีอยู่คนเดียวผมจะเล่าให้ฟัง ในคดีดังกล่าวเริ่มต้นร้องเรียนมาจากแม่ข่ายนะ แม่ข่ายซึ่งเป็นผู้ชายสองคนเป็นพี่น้องกัน นะครับตำรวจอัยการเขาก็ไม่ได้ดำเนินคดีฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนางฟ้ากับกบไมโครเนี่ยสบายใจไม่ต้องห่วงครับมันมันเคยมี คดีเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นทนายความเนี่ยไม่ใช่นักวิชาการเนี่ยผมเนี่ยเป็นนักปฏิบัติตอนที่ผมเรียนจบใหม่ๆผมได้ใบอนุญาตปีสองแปด สามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดโอ้โหนี่สามสิบเก้าปีแล้ว ผมเป็นทนายมาสามสิบเก้าปีแล้วนานมากแล้ว นะควรจะเลิกไปได้แล้วอย่างผมเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ข่ายต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องถูกดำเนินคดี คุณอาจจะเป็นผู้เสียหายก็ได้ คราวนี้ถามว่าเออในเมื่อเป็นแม่ข่ายแล้วคุณก็ไปหลอกลวงคนนั้นมาหลอกลวงคนนี้มาคุณได้เงินได้ทองอ่าคุณเสียเงินไปสมมติว่าหนึ่งล้านคุณได้มาสองสามล้านแล้วถึงเวลาเนี่ยเขาเฉลี่ยทรัพย์คืนเนี่ยคุณจะได้รับไหมครับ ผมจะเล่าให้ฟังประสบการณ์ผมนะทำคดีแชร์ลูกโซ่มาถึงเวลาเวลาเขาจะ คืนเงิน สำหรับผู้เสียหายเขาต้องดูว่าคุณ นะครับได้รับค่าเสียหายคืนไปบ้างหรือยังถ้าคุณคืนไปจนครบแล้วคุณก็ไม่ได้เงินค่าเสียหายคืนเขาดูจากสัดส่วนต่างๆในการได้เงินคืน นะครับนะนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะไปคืนในคดีล้มละลาย คุณเคยดูเดี๋ยวคดีดิไอคอนเนี่ยเดี๋ยวเขาฟ้องอาญาก่อน นะครับเขาฟ้องอาญาก่อนพรกกู้ยืมเงินหรือแชร์ลูกโซ่เขาฟ้องไปก่อน ฟอกเงินฟ้องไปก่อน เสร็จแล้วอย่าลืมนะ คดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยให้อำนาจอัยการยื่นฟ้องต่อศาลให้ลูกหนี้ทั้งหมดล้มละลายได้เขาจะทำคู่ขนานไป แล้วไม่ต้องรอคดีอาญาคดีล้มละลายเนี่ยดำเนินคดีคู่ไปเลย อันนี้ผมไม่ได้พูดในฐานะนักวิชาการนะผมไม่ใช่ด็อกเตอร์นะ แต่ผมเป็นเนติบัณฑิตและเคยทำคดีมาแล้วคดีแชร์ลูกโซ่เขาก็จะฟ้องฟ้องล้มละลายคู่กันไป นะครับสักพักหนึ่งไม่กี่ปีเดี๋ยวเสร็จแล้วเรียบร้อยพอพอสืบเสร็จปุ๊บก็พิพากษาก็พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดพอพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเสร็จเขาทำไงฮะ เขาก็ให้ไปขอรับชำระหนี้แล้วก็แบ่งกันไปส่วนคนไหนที่เป็นแม่ข่ายเช่น จ่ายเงินไปล้านหนึ่งได้มาแล้วสองล้านอันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้คือเขาเขามีหลักเกณฑ์อยู่แล้วอันนี้ประสบการณ์พี่เดเลยเพราะพี่เดเป็นทนายความมาพี่เดไม่ใช่พวกนักไอ้ด็อกเตอร์นักเรียนนอกห้องแอร์อะไรพูดไปเรื่อยไอ้พวกนั้นไม่ใช่ พี่เดนี่เป็นทนายความจริงๆและเคยทำมาแล้วเพราะฉะนั้นคนแม่ข่ายคนไหนเนี่ย นะครับที่ได้เงินไปเยอะแล้วเนี่ย ก็ไปเป็นพยานในคดีอาญาแต่ไม่ได้รับชำระหนี้ ประเด็นมีอยู่แค่นี้แหละครับพี่น้องครับใครฟังพี่เดแล้วเห็นว่าดีก็เป็นไง นะครับก็เป็นไงบันทึกไว้แล้วก็ไปตัดคลิปสั้นๆว่าแม่ข่ายเป็นพยานได้ไม่ติดคุก ไม่ต้องไปกลัวคำขู่ของทนายบอสพอส่วนคำขู่ของทนายบอสพอก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาในฐานะทนายความผู้ต้องหาสามารถดำเนินการได้ไม่ต้องกลัวครับ แม่ข่ายทุกคนนะครับไปแจ้งความ ไปเป็นพยานให้ตำรวจไปเป็นพยานให้ ดี เอส ไอ ตอนนี้เขาตัดสำนวนไปแล้วสำนวนแรกมีผู้ต้องหาทั้งหมดสิบแปดคนเขาตั้งสำนวนใหม่ นะครับสำนวนที่สองที่สามเขาตั้งไปเรื่อยๆคดีนี้นะครับ ผมว่านะสิบปีไม่รู้จะจบหรือเปล่าพยานหลักฐานมันเยอะ เท่าที่ผมทราบแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจพยานหลักฐานเป็นหมื่นเป็นเป็นหมื่นแผ่นสืบพยานไปจนเนี้ยบอสพอตายคาคุกก็ยังไม่จบเลยมั้ง มันเยอะแยะ นะสมมุติว่าสิบปีสิบห้าปีเนี่ยก็พอดีว่าผู้ต้องหาก็ตายหมดแล้วอ่ะกิจการมันก็เจ๊งแล้ว พอหลังจากเขาดำเนินคดีแชร์ลูกโซ่แล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนหลายคนยังไม่ทราบนะกฎหมายแชร์ลูกโซ่เนี่ย นะเขาห้ามดำเนินกิจการต่อไปถ้าดำเนินกิจการต่อไปเนี่ยปรับวันละหมื่น นะไปดูกฎหมายแชร์ลูกโซ่นะแล้วก็ผมก็ทราบข่าวมาจากสคบเนี่ย กำลังพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตตลาดแบบตรง นะครับของบริษัทดีไอคอนผู้ต้องหาในคดีนี้เดี๋ยวสมมติประชุมเสร็จเขาเพิกถอนใบอนุญาตตลาดแบบตรง นะครับพอพอเพิกถอนเสร็จแล้วคุณจะไปขายของยังไงล่ะคุณไม่มีใบอนุญาตแล้วเพราะเพราะคุณทำธุรกิจตลาดแบบตรง นะครับนะซึ่งแนวโน้มโอกาสในการเพิกถอนใบอนุญาตก็มีสูง นะครับมีสูงมาก นะคดีนี้เป็นคดีใหญ่นายกรัฐมนตรีแพทองธารภูมิธรรมใครตะใครเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นคดีนี้มันไปไม่รอดหรอก นะครับส่วนทนายความก็ต้องทำหน้าที่เราก็ว่ากันไปเขาก็ต้องออกมาอย่างเงี้ยขู่คนนั้นบ้างขู่คนนี้บ้างจะแจ้งความจับคนนี้บ้างนะอะไรก็ตามก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันก็เป็นสิทธิ์ในการดำเนินคดีแล้วก็เป็นสีสันแล้วมันก็ทำให้ภาพลักษณ์คดีดูคนเบนความสนใจไปเรื่องบอสบอสพอดิไอคอนฉ้อโกงก็เปลี่ยนใหม่เป็นอ้าวไอ้นี่ทนายคนนี้ตบทรัพย์ นางสาวกอไก่ก็ตบทรัพย์นายสอก็ตบทรัพย์เทวดาก็ตบทรัพย์มันก็จะกลายเป็นคดีคู่ขนานคนแทนที่จะสนใจเรื่องเรื่องว่าดิไอคอนโกงประชาชนก็ไปสนใจเรื่องตบทรัพย์แทนแต่จริงๆแล้ว ไอ้ไอ้เรื่องฉ้อโกงก็ยังเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น ตอนนี้คดีมันจะคู่กันเพราะว่าบอสพอเขาเล่นเกม นะชิงพื้นที่สื่อ จากเดิมเนี่ยพื้นที่สื่อเดิมเนี่ยก็ดีไอคอนบอสต่างๆเป็นโจรเป็นผู้ร้ายเป็นอะไรต่างตอนนี้ก็กลายไปแล้วเขาก็ส่ง ทนายของเขามานะครับมาขู่ว่าจะเล่นคนนั้นเล่นคนนี้ต่าง